บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ AU สกุลเงิน AU ตลาดนั้นเป็นแนวโน้มนะครับ เปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มเทรนขา ขึ้นนะครับ มีสัญญาณที่ยก swing high สูงขึ้นเราจะให้ความสำคัญกับ โซนแนวรับ swing low นะครับ ซึ่งโซนแนวรับนั้นอยู่ที่ โซนราคา 0.60438 ถึง 0.59738 กลยุทธ์ในการซื้อขายเรานะครับ <coughs> เราจะรอสัญญาณเนี่ย <coughs> ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับนะครับ แล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA buy เพื่อจะ buy กลับขึ้นไป ดังนั้นเราจะต้องเห็นชุดนะครับ ราคาของแท่งเทียนเนี่ยลงมาทดสอบนะครับ ลงมาทดสอบที่ โซนแนวรับ ก็จะเป็นแท่งเทียนลงมาทดสอบ แล้วก็มีสัญญาณแท่งเทียน PA buy ที่โซนแนวรับกลับขึ้นไปก่อน เราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะไปเก็บ TP เนี่ย ที่แถวแถวโซนราคา 0.62088 แล้วก็ stop loss เราก็จะไปอยู่ที่โซนราคา 0.59132 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ AU วันนี้